สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Next-Gen Ford Ranger สี่ ประตูยกสูง รุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปในรุ่นของ Ranger เลยนะครับ คันนี้เป็นรถของคุณลูกค้าครับที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งว่าคันนี้คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมบ้าง ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวรถก่อนนะครับ คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak ครับตอนนี้เปิดตัวมาด้วยกันจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด Bi-Turbo ขับเคลื่อน สอง ล้อครับ และคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด Bi-Turbo ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองครับ ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด แล้วก็มาพร้อมกับ Bi-Turbo ครับ เทอร์โบ สอง ลูกครับ ที่จะช่วยในเรื่องของแรงม้าแรงบิดนะครับ ทั้งในตอนออกตัวแล้วก็ในระยะปลายด้วยนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับ จะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ จะมีสีขาวมุกครับ บวก หนึ่งหมื่น บาทครับ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีเหลืองครับ Lux Yellow ครับ บวก หนึ่งหมื่น บาทครับ และก็สีส้ม Sedona Orange ครับ บวก หนึ่งหมื่น บาท คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้ครับ จะเป็นสียอดฮิตที่สุดนะครับ นั่นก็คือสีดำนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ และก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ อันดับแรกครับ เราเริ่มต้นกันที่ไฟหน้าครับ ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับ ตัวท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ เขาจะมาพร้อมกับระบบไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบนี้ครับ ที่จะช่วยส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับ แล้วก็เขาจะมีลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาให้ทั้งหมด สอง ลูกนะครับ รวมถึงจะมีหลอดไฟขนาดเล็กครับ ที่เอาไว้ส่องมุมต่ำนะครับ เวลาที่เราหักพวงมาลัยไปที่ด้านขวานะครับไฟ ก็จะฉายไปที่ด้านขวานะครับหรือว่าเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปที่ด้านซ้ายนะครับไฟก็จะส่องไปที่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับเรียกว่าทำงานปรับองศาตามวงเลี้ยวนั่นเองนะครับในความเร็วต่ำนะครับเพื่อจะช่วยให้ผู้ขับขี่นะครับเห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมาเลยครับในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD ครับเป็นอักษรสีดำด้านแบบนี้เลยจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับที่อยู่บนหน้ากระจังแบบนี้ครับในส่วนของไฟ แอล อี ดี นี้นะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับเบื้องต้นผมมีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะครับก็จะเป็นสีส้มแบบที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็จะอีกหนึ่งสีนะครับจะเป็นสีขาวนั่นเองครับและในรุ่นของ Next Gen Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเขายังมีกล้องมองด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับในส่วนของกล้องนะครับ ก็ยังคงติดอยู่ที่บริเวณตำแหน่งเดิมครับยังคงสามารถใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนของกล้องมองด้านหน้าด้วยนั่นเองครับจะช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยนะครับในการที่เราขับรถในความเร็วต่ำนะครับหรือว่าเวลาเราถอยเข้าถอยออกนะครับก็จะสามารถใช้งานในส่วนของกล้องหน้ารถตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคเราถัดลงมาที่ด้านล่างครับที่เห็นบึกบึนนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือชุดแต่งจากสำนัก Wild นั่นเองครับในส่วนของสเกิร์ตชายกันชนด้านหน้านะครับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นชุดแต่งจากสำนัก Wild นะครับและที่พิเศษนะครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกสั่งทำสีนะครับในส่วนของชายกันชนกันแคร้งบริเวณนี้นะครับเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับผมจะสังเกตว่านะครับในการติดอุปกรณ์นะครับตัว สเกิร์ตชายกันชนนะครับจะไม่ไปบังในส่วนของเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้านะครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ที่เขามีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆนะครับยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ตัวท็อปของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนั่นเองครับแล้วถัดลงมาครับในส่วนของอ่าหูลากนะครับสองหูนะครับด้านหน้านะครับก็ยังคงสามารถใช้งานได้เช่นเคยครับจะสังเกตว่าเห็นไหมครับตำแหน่งของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับหรือถึงแม้จะเป็นในส่วนของเรดาร์นะครับตรวจจับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control หรือตัวตรวจจับถนนต่างๆนะครับพวก Lane Keeping อะไรพวกนี้นะครับของเราก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับเรียกว่าเราแต่งรถแล้วนะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆที่มีมาให้กับตัวรถนะครับก็ต้องใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมาที่ด้านบนครับกับฝากระโปรงครับในรุ่นของ Next Gen เขามีการปรับเปลี่ยนนะครับมีการดีไซน์ฝากระโปรงใหม่ให้ดู มีเส้นสายนะครับดูมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าคันนี้คุณลูกค้านะครับเลือกติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเป็นสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนั่นเองคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นสกู๊ปทำสี two-tone แบบนี้นะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นรูปม้ามัสแตงนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับดำเงาตัดกับดำด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ฉีดน้ำฝนครับถูกย้ายไปอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic แรงต้านลมต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเมื่อเรามองเข้ามาที่ฝากระโปรงของเราแล้วนะครับก็จะรู้สึกว่า มีความใหญ่นะครับมีความกว้างด้วยนั่นเองครับผมโอเค เบื้องต้นนะครับชุดแต่งด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งเพิ่มเติมเลยครับไปรับชมครับครับเรามาต่อกันที่ดีไซน์ด้านข้างตัวรถครับในรุ่นของ Next Gen ครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับสิ่งที่ได้ตามมานะครับนั่นก็คือบอดี้ของตัวรถที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับพร้อมกับการดีไซน์ด้านข้างนะครับให้ดูมีความเหลี่ยมนะครับดูมีเส้นสายแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของอ่า ความเป็นอเมริกันนะครับทำให้ตัวรถของเราดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับถัดลงมาครับคิ้วล้อครับคันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นว่าคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนชุดแต่งนะครับเป็นของสำนัก Wild นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับที่เป็นทรงเฉพาะของ Wild เลยนะครับจะสังเกตนะครับในตัวของชิ้นงาน Wild นะครับเขาจะเป็นงานที่ ปิดขอบนะครับด้วยยางแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันน้ำนะครับที่จะไหลลงไปบริเวณชิ้นงานนะครับก็จะช่วยเพิ่มอายุการใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคผมขออนุญาตถัดลงมาที่ด้านล่างครับคันนี้ ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับคันนี้คุณลูกค้าสั่งเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับเป็นช่วงล่างของ Profender นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูในส่วนของช่วงล่างนะครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของล้อแม็กก่อนคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองคันนี้เป็นลายแวมไพร์นะครับก็จะสังเกตว่างานของเขานะครับจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะเขากวางนะครับคันนี้นะครับออฟเซ็ตของล้อนะครับจะอยู่ที่ลบสิบแปดนะครับเป็นสี Gloss Black นะครับแล้วก็ในส่วนของยางครับคันนี้เป็นยางยอดนิยมยอดฮิตอีกหนึ่งยางนะครับอันนี้เป็นยางของ Lenso ครับน้องใหม่ไฟแรงของเรานะครับในเรื่องของยางตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผม ได้ใส่ให้ลูกค้าไปหลายคันและและจากประสบการณ์ที่ขับไปส่งรถให้ลูกค้านะครับผมสัมผัสได้เลยว่าหนึ่งนะครับเสียงไม่ดังนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นยาง อาร์ ที นะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีรวมถึงในช่วงเบรกต่างๆเนี่ยก็ให้ช่วงเบรกที่สั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะครับยางที่มีดอกยางแล้วก็ให้ความนุ่มไม่ต้องการเสียงดังนะครับผมก็จะแนะนำเป็นส่วนของยาง Lenso นะครับเขาจะมาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง อาร์ ที ด้วยนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่วงล่างกันหน่อยละครับอย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของโช้คอัพครับคันนี้ครับ คุณลูกค้านะครับได้เลือกนะครับเพิ่มเติมในส่วนของปีกนกนะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนอ่าคันนี้เปลี่ยนปีกนกให้นะครับเป็นปีกนกจากสำนักโยงนั่นเองครับแล้วก็รวมถึงกันโคลงครับลูกหมากันโคลงอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับเพราะว่ารถของเรามีการเปลี่ยนล้อแล้วก็มีการยกตัวรถด้วยนะครับคันนี้ยกหน้าให้สองนิ้วด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมาที่ช่องระบายลมแก้มข้างครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับก็จะมาพร้อมอักษรคำว่า Bi-Turbo แบบนี้นะครับเพราะว่ารถเราเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบที่เป็นสี Boulder Grey แบบนี้นะครับในส่วนของช่องระบายลมนี้ก็สามารถใช้งานจริงครับสามารถใช้ระบายความร้อนได้ด้วยนั่นเองเราถัดกันมาต่อเลยครับที่กระจกมองข้างครับดีไซน์ใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับและคันนี้ เขายังมาพร้อมกับระบบ Blind Spot ให้รอบคันมาพร้อมกับกล้องมองด้านข้างแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ รวมถึงเวลาเมื่อเราเปิดตัวรถครับ ก็จะมีแสงสว่างนะครับที่จะส่องลงมาแบบนี้เลยนะครับทำให้ผู้ใช้งานครับเห็นมิติด้านข้างตัวรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราจะขึ้นไปในตัวรถด้วยนั่นเองครับ ติดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมโอเค และในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขายังมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ครับที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เราเปิดตัวรถครับเพียงแค่เอามือสัมผัสบริเวณนี้ครับเราก็สามารถเปิดตัวรถได้อย่างง่ายดายครับหรือเมื่อเวลาเราล็อกตัวรถครับเราก็สามารถทัชไปบริเวณนี้รถก็จะล็อกให้เราโดยอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับเบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆครับโอเค เราถัดขึ้นมาที่ด้านบนครับเอกลักษณ์ signature ประจำรุ่น Wildtrak นั่นก็คือราวหลังคานั่นเองนะครับในส่วนของราวหลังคาของเรานะครับมีความคงทนแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับเราสามารถ ใช้ยึดติดนะครับ rack หลังคาได้หรือว่าเป็นอุปกรณ์ camping ต่างๆนะครับเราก็สามารถยึดติดตั้งกับอุปกรณ์กับราวหลังคาที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ได้เลย เพราะว่าเขารองรับน้ำหนักได้มากๆด้วยนั่นเองครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะถัดลงไปที่ด้านล่างครับอีกหนึ่ง ของแต่งนะครับที่คุณลูกค้าได้เลือกเปลี่ยนนะครับนั่นก็คือบันไดข้างของ Hamer นั่นเองนะครับในส่วนของบันไดข้าง Hamer นี้นะครับก็เราต้องถอดบันไดเดิมออกนะครับแล้วก็ยกบันไดของ Hamer บันไดเหล็กแบบนี้ขึ้นไปติดตั้งนะครับจะสังเกตว่าบันไดข้างของ Hamer เขาจะดีไซน์ได้ลงตัวกับตัวรถในรุ่น Next Gen นะครับและเขาก็จะมี texture ป้องกันการลื่นต่างๆนะครับที่เหมือนคล้ายๆกระดาษทรายแบบนี้เลย ป้องกันการลื่นได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากแต่อยากแต่งรถนะครับให้ดูโหดให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำเป็นด้านข้างในรุ่น ในส่วนของบันไดข้างของ Hamer ตัวนี้เลยนะครับผมโอเค เราถัดกันมาที่ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับผม ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขามีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลอย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นแล้ว นอกจากการขยายฐานล้อแล้วนะครับ ทาง Ford มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับนั่นก็คือสมรรถนะในการขับขี่ที่สามารถยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญครับสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมนั่นเองครับ และคันนี้ครับคุณลูกค้าได้เลือกเปลี่ยนนะครับโช้คอัพอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นโช้คอัพนะครับ monotube นะครับมี sub tank แบบนี้ด้วยนะครับปรับแปดระดับด้วยนั่นเองครับก็จะช่วยในเรื่องของความนิ่มนวลความหนึบมากกว่าเดิมด้วยนั่นเองครับอ่าของ Profender นะครับผม การันตีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขายังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลัง เพราะว่าในรถของเรานะครับจะมีระบบออโต้โฮนะครับเบรกมือไฟฟ้านั่นเองครับก็จะช่วยในเรื่องของความ smooth ในการเบรกนั่นเองครับโอเคสติกเกอร์ครับคันนี้ลูกค้านะครับเลือกติดสติกเกอร์เป็นคำว่า Raptor นะครับอยู่ที่บริเวณฝาท้ายแบบนี้นะครับก็สั่งตัดให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะด้วยนั่นเองครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูด้านท้ายกันครับที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้ครับเดิมจริงๆรุ่น Wildtrak เขามี sport bar มาให้แล้วนะครับแต่ว่าคุณลูกค้าบอกว่า ไหนๆเรามา Hamer แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของ sport bar นะครับเป็น roll bar เหล็กจาก Hamer นะครับผมในส่วนของ roll bar เหล็กอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งซีรีส์ที่คุณลูกค้านิยมแล้วก็ฮอตฮิตมากเลยนะครับเพราะว่าในรุ่นของ roll bar เหล็กตัวนี้นะครับเขาจะมีไฟส่องท้ายกระบะมาให้ด้วยและรวมถึงไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่บริเวณหัวเก๋งมาด้วยนั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ roll bar ตัวนี้นะผมมองว่ามันอ่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับในส่วนของสิ่งของต่างๆนะสมมุติว่าถ้าเราพลาดสิ่งของเนี่ยบริเวณนี้มันก็จะไม่ไปโดนกับบริเวณตัวหัวเก๋งแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของตัวเจ้า roll bar ตัวนี้รองรับ อยู่นะครับอ่าเรียกว่าซื้อไปแล้วติดตั้งไปแล้ว สามารถใช้ประโยชน์จากเจ้า roll bar นี้ได้จริงๆเลยนะครับโอเค ในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถนะครับแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งไปก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของดีไซน์ฝาท้ายครับในส่วนของการดีไซน์ฝาท้ายในรุ่นของ Next Gen ครับเขาจะดีไซน์ให้มี curve มีความมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับเขาได้รับ ดี ดี เอ มาจากรุ่นพี่อย่างเจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับแต่คันนี้คุณลูกค้าบอกว่าอยากหล่อมากกว่าเดิมนะครับก็เลยเลือกติดเป็นนะครับข้อฝาท้ายนะครับที่มีอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี อยู่บริเวณฝาท้ายกระบะแบบนี้ด้วยนั่นเองครับในการติดข้อฝาท้ายของเรานะครับคุณลูกค้าจะสังเกตว่าจะไม่มีการไปบังตำแหน่งของกล้องมองถอยหลังนะครับที่มีมาเดิมกับตัวรถนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยยังคงสามารถใช้งานได้เช่นเคยครับ ไฟเบรกดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งจากหัวเก๋งครับมาอยู่บริเวณ ฝาท้ายแบบนี้ครับก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็ก กว่าเรานะครับเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับพร้อมกับมือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบพลาสติกครับก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยต่างๆในขณะที่เราเปิดใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับอะคริลิกคำว่า Ranger ครับคันนี้ติดตั้งเข้าไปในตัวอักษร Ranger ที่ปั๊มอยู่บริเวณฝากระโปรงครับก็จะช่วยมิติทำให้ดู หล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับเป็นมิติอ่าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนูนๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงาครับสีเดียวกับตัวรถด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมาที่ไฟท้ายครับในส่วนของไฟท้ายครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อเลยเอกลักษณ์ของเขานะครับต้องเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Full Size แบบนี้เท่านั้นนะครับระบบปฏิบัติการของเขาจะเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะครับมาพร้อมกับระบบ Blind Spot ครับป้องกันการชนต่างๆนะครับก็จะสามารถอ่าอยู่ก็จะอยู่ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนกันชนท้ายครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของสำนัก Hamer ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่างานของ Hamer เนี่ยเขาใช้วัสดุเหล็กที่เป็นเกรดดีมากๆนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเซ็นเซอร์ต่างๆที่เราย้ายมาเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ป้องกันการชนต่างๆเนี่ยยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับใช้งานได้ตามปกตินั่นเองไฟส่องป้ายทะเบียนครับมีมาให้ครับหรือแม้กระทั่งนะครับไฟที่เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟก็จะติดนะครับก็จะช่วยทำให้เราเห็นเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเห็นพื้นที่ที่เราจะถอยได้ชัดเจนเห็นทัศนวิสัยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับห่วงโอเมก้าครับมีมาให้ครับสีแดงแบบนี้ครับทั้งหมดสองห่วงครับผมโอเค มิติด้านท้ายตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่สะดวกที่จะเปิดเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ เพราะว่าของต่างๆที่จะคืนให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปรับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak คันนี้กันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับ อันดับแรกครับ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ครับ Signature ของ Next Gen Ford นะครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบหุ้มหนังด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ texture ที่เดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้ครับ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆครับที่จะอำนวยความสะดวกนะครับในส่วนของเครื่องเสียง หรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ครับ ระบบ Lane Keeping ก็สามารถตั้งค่าปิดเปิดได้บริเวณนี้ครับ การตั้งระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ หรือว่าโหมดการขับขี่ Off Road Setting ต่างๆ ก็สามารถปรับที่บริเวณนี้ได้ด้วยนั่นเองครับ พร้อมกับการปรับตำแหน่งของพวงมาลัยนะครับที่สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับผมเพื่อที่จะช่วยปรับนะครับในส่วนของตำแหน่งของพวงมาลัยให้เข้ากับสมรรถนะของผู้ขับขี่ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าปัดแบบ เอช ดี นะครับ เอช ดี แอล อี ดี เลยแบบนี้เลยนะครับ แสดงผลในส่วนของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับ ระดับความเร็วรอบรถครับ ระดับความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นระดับน้ำมันครับ รวมถึงตำแหน่งของเกียร์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงโหมดการขับขี่ครับที่มีมาในรุ่นของ Next Gen นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับ โหมดประหยัดครับ โหมดลากพ่วงครับ โหมดถนนลื่นครับ หรือว่าจะเป็นโหมดโคลนร่องครับ โหมด sand หรือทรายนะครับ ทั้งหมด หก โหมดนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ รถของเรานะครับ เป็นระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์นั่นเองนะครับ และส่วนต่อมาครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับ เขายังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สายได้นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ Ford Pass ครับ เป็นการเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชันของตัวรถนะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานนะครับ สามารถสั่งใช้งานนะครับสตาร์ทรถจากระยะไกลได้นะครับปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลได้ เช็คพิกัดของตัวรถได้นะครับ เช็คสถานะของตัวรถได้ แล้วก็รวมถึงการเช็คศูนย์บริการนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับพิกัดของตัวรถได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างครับผมเขาก็จะเป็นการปรับแอร์แบบทัชสกรีนด้วยนั่นเอง แต่ฟอร์ดก็ยังคำนึงถึงให้มาในเรื่องของปุ่ม manual นะครับที่มีมานะครับ ปุ่มเปิดปิดแอร์ครับผม ปุ่มเปิดปิดวิทยุครับ ปุ่มเปิดปิด เอ ซี แบบนี้ครับ ไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้ครับ Max เอ ซี ก็มีมานะครับสำหรับใครที่ชอบจอดรถไว้กลางแดดนะครับแล้วขึ้นมาบนรถนะครับก็สามารถกด Max เอ ซี ได้ Wireless Charger มีมาให้ด้วยนั่นเอง รวมถึงเบรกมือนะครับ เบรกไฟฟ้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Auto Hold ครับ ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในขณะที่เราขับรถในเมืองขับรถติดๆนะครับ เพียงแค่เรา แตะเบรกนะครับจนรถหยุดนิ่งนะครับเราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์นะครับรถของเราจะไม่มีการไหลนะครับและเมื่อเราต้องการให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับเราเพียงแค่เราแตะคันเร่งครับรถของเราก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้อัตโนมัติด้วยนั่นเองครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เขาเขาก็จะเดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มครับมาพร้อมกับช่องเก็บสัมภาระต่างๆ มากมายแบบนี้เลยนะครับรวมถึงที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับโอเค ต่อมาเรามาดูกันที่เบาะครับ เบาะครับ ให้มาเป็นเบาะหนังครับ ปรับไฟฟ้าเท่านั้นเองครับ เดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้ครับ มีการปั๊มคำว่า Wildtrak ครับ ไปที่พนักพิงนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำนะครับ ถึงเอกลักษณ์ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak นั่นเองครับผม โอเค เทคโนโลยีครบครันปลอดภัยแน่นอนครับ ในรุ่นของ Wildtrak ถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดอยู่ณขณะนี้ด้วยนั่นเองครับ ผมพาทุกท่านนะครับรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของโปรโมชั่นด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้แล้ว รวมถึงชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวนะครับ คุมโทนดุดันสุดๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับ หรือว่าจะทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม อยากทราบในส่วนของรายละเอียดตัวรถ หรือว่ารายละเอียดของแคมเปญต่างๆนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ หรือว่ารายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ สามารถ ทักมาสอบถามนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ เพียงแค่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ก็จะแอดไลน์ auto อัตโนมัติเลยนั่นเองครับ โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะครับชื่อโชว์รูมว่า Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับโชว์รูมของเราครบจบที่เดียวครับเรามีนะครับแผนกฝ่ายขายครับศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับหรือว่าตัวถังและสีนะครับมาที่นี่ครบจบที่เดียวนั่นเองครับสำหรับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตล่ำลาด้วยคลิปคลิปนี้ครับกับเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ Bi-Turbo ครับพร้อมกับชุดแต่ง Wild และก็ชุดแต่ง Hamer ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ครับจัดทรงเมกาให้พร้อมกับช่วงล่างของ Profender ปรับทรง fitting ให้เรียบร้อยครับสวยงามหล่อเท่ๆแบบนี้เลยพรุ่งนี้ก็จะส่งให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับเดินทางมารับเองนะครับจากจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ